กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี EP ที่ 140 ประจำเย็นวันอาทิตย์ที่ 16 เดือนกุมภาพันธ์ พศ 2568 ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาฝากพี่ๆ 1 ชุดนะคะ 1 ชุดมี 20 รายการแบ่งปันพี่ๆที่ 200 บาทค่ะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 น้องสุภามีบริการส่งฟรีแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภาด้วยนะคะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 ของเย็นวันอาทิตย์นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ขออนุญาตซูมนะคะพี่ๆ พระผงหลวงปู่ทวดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 เป็นหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ ปี 2521 นะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 2 ค่ะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 เป็นพระรอดลำพูนนะคะ พระรอดลำพูนค่ะ รายการที่ 3 ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 4 นะคะ รายการที่ 4 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ รายการที่ 4 นะคะพี่ๆค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบค่ะ รายการที่ 5 นะคะ ปี 2504 นะคะ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบ รายการที่ 5 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 เป็นเหรียญกงจักรหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะคะ เหรียญกงจักรหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องค่ะรายการที่ 6 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะรายการที่ 7 นะคะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่ 8 ค่ะ รายการที่ 8 หลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงนะคะ หลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงค่ะรายการที่ 8 นะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงค่ะรายการที่ 8 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 เป็นพระพิฆเนศนะคะ พระพิฆเนศค่ะ รายการที่ 9 นะคะ ด้านหลังเป็นเศียรพ่อแก่นะคะ ต่อไปรายการที่ 10 ค่ะ รายการที่ 10 เป็นสมเด็จหลังเสือเพ่นหลวงพ่อทองอยู่นะคะ สมเด็จหลังเสือเพ่นหลวงพ่อทองอยู่ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 11 ค่ะ 11 เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงค่ะรายการที่ 11 นะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะคะ รายการที่ 11 ค่ะ ต่อไป 12 ค่ะ 12 เป็นพระกำแพงลีลาเม็ดขนุนนะคะ พระกำแพงลีลาเม็ดขนุนค่ะรายการที่ 12 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่13ค่ะ13หลวงปู่บุญวัดบางแก้วนะคะ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วค่ะพี่ๆค่ะ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วค่ะรายการที่13นะคะ เป็นเนื้อกระไหลเงินนะคะหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่14ค่ะ14เป็นพระซุ้มกอนะคะ พระซุ้มกอค่ะรายการที่14ค่ะ ต่อไปรายการที่15ค่ะ15เป็นสมเด็จเก่านะคะ เนื้อหาเก่าๆเลยค่ะพี่ๆ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่16ค่ะ16เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ รายการที่16นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ ต่อไปรายการที่17ค่ะ17เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเช่นกันนะคะ รายการที่16เป็นเนื้อดินนะคะ นี่รายการที่17เป็นเนื้อทองผสมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ รายการที่17ค่ะ ต่อไปรายการที่18ค่ะ18เป็นหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะรายการที่18ค่ะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ รายการที่18ค่ะ ต่อไปรายการที่ 19 ค่ะ 19 เป็นเหรียญเสด็จพ่อร5นะคะ เหรียญรัชกาลที่ 5 นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆ เหรียญเสด็จพ่อร5นะคะ รายการที่ 19 ค่ะ เก่าๆเลยค่ะพี่ๆ ต่อไปรายการที่ 20 รายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ รายการที่ 20 นะคะ ปี 2521 นะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ ครบแล้วทั้ง 20 รายการนะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ